กัมพูชาเตรียมส่งคืนพลเมืองเกาหลีใต้ 59 รายที่ถูกควบคุมในคดีหลอกลวงออนไลน์ การดำเนินการนี้จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้หลังจากคณะทำงานเฉพาะกิจจากรัฐบาลเกาหลีใต้เดินทางไปที่กัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรง แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่โกรธของคนไทยกัมพูชาได้วางแผนจะส่งคืนพลเมืองเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวมากกว่า 50 รายกลับไปยังประเทศบ้านเกิดในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 โดยมีการประกาศแผนนี้เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมหลังจากรัฐบาลเกาหลีใต้ส่งคณะทำงานเฉพาะกิจไปที่กัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ สำนักข่าว AFP รายงานว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาได้ออกแถลงการว่าพวกเขาจะดำเนินการเนรเทศพลเมืองเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวในคดีหลอกลวงออนไลน์รวม 59 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์อาชญากรรมไซเบอร์และผู้ที่ถูกควบคุมในคดีอาชญากรรมอื่นๆกลับไปยังประเทศเกาหลีใต้ โดยร่วมมือกับสถานทูตเกาหลีใต้ ก่อนหน้านี้ทางการเกาหลีใต้ระบุว่ามีพลเมืองเกาหลีใต้ประมาณ 80 รายที่เชื่อมโยงกับการหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชา ซึ่งหลายรายก็ยังไม่สามารถยืนยันความปลอดภัยได้ พร้อมกับมีการจับกุมพลเมืองเกาหลีใต้มากกว่า 60 รายที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มหลอกลวงออนไลน์ คณะทำงานเฉพาะกิจของรัฐบาลเกาหลีใต้เดินทางไปกัมพูชาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขปัญหาการหลอกจ้างงานออนไลน์ที่กำลังเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบ่อยๆและเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวและกักขังพลเมืองเกาหลีใต้ พวกเขายังมีเจตคติในการช่วยเหลือพลเมืองเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวในกัมพูชา แต่ทำไมเรื่องราวนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อน การหลอกลวงออนไลน์เป็นอาชญากรรมที่กำลังเพิ่มมากขึ้นและมักจะมีผลกระทบต่อผู้ที่ถูกหลอกลวงทั้งทางจิตใจและทางเศรษฐกิจการดำเนินการส่งคืนพลเมืองเกาหลีใต้นี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือและความต้องการในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทั้งสองประเทศ ติดตามข่าวต่างประเทศที่นี่ https://www.thairath.co.th/news/foreign แหล่งที่มายอนหะ https://n.yna.co.kr/v/202510160106513220 ?section เท่ากับ national/diplomacy